สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุธารินทร์นะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับท่านผู้ชม พามาดูไผ่กิมซุงนะครับผมวันนี้ก็มา เอาหน่อไม้ไปจิ้มน้ำพริกกะปินะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ทุ่งนานะครับผม นี่ก็เป็นที่เราตัดออกนะครับผมกอมันใหญ่เกินนะครับท่านผู้ชม ปีนี้ให้หน่อดกมากนะครับผม นี่ก็ข้าวครับผมกำลังสวยเลยครับผมโดนฝนนะครับ นี่ก็เป็นสระน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ก็โตไวมากครับผมหน่อไม้นะครับ โดนฝนนะครับผม ไม่ได้มาดูหลายวันนะครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวจะเป็นลำไผ่แล้วนะครับผม นี่กอหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม โอ้งอกสวยจริงๆครับผมปีนี้ท่านผู้ชม นี่ก็ ไปติดกับหลักนะครับผม ก็สองกอนะครับผม กอหนึ่งก็10 กว่าหน่อนะครับท่านผู้ชม วิธีการทำให้หน่อดกแบบนี้นะครับผม ใช้ฟางนะครับผมฟางอัดนะครับผม เอามาคลุม ใต้กอไผ่นะครับผม จะทำให้หน่อไม้งอกนะครับผมแล้วก็ขึ้นเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ก็กำลังขึ้นนะครับหน่อเล็กๆนะครับผม ก็ถ้ามีไผ่กิมซุง2 กอหรือ1 กอ ก็พอกินนะครับท่านผู้ชมหรือจะขายก็ได้นะครับผมหรือจะปลูกมากกว่านี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม ขึ้นดีมากนะครับผมสูตรนี้นะครับ ถ้า ใบมันรกก็เอาใบนี่แหละครับผมมาใส่ใต้กอนะครับผม แต่ว่านี่ใบไผ่ผมไม่เยอะนะครับผม ก็ใช้วิธีการ ฟางอัดนะครับผม ก้อนเดียวนะครับผมเอามาคลุมนะครับผม คือทดลองดูก่อนนะครับผมอีกกอผมยังไม่ได้ คลุมนะครับผม จะดูว่า ความแตกต่าง ว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมระหว่างเอาฟางอัด มาคลุมกับกอ ไม่คลุมฟางอัดนะครับผม นี่ก็จะมาหากิ่งไผ่นะครับผมเพื่อไปขยายพันธุ์ต่อนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะนำไปปลูกต่อนะครับผม ก็ต่างกันอยู่นะครับผม เพราะว่ากอที่คลุมนะครับผมมันจะให้หน่อไม้ที่ดกนะครับผม ข้าวก็สวยนะครับผมปีนี้ฝนดีนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมวิธีการขยายพันธุ์ลำไผ่นะครับผม เพราะว่าผมจะตัดเอากิ่งมันนะครับผมเลือกกิ่งนะครับผมหากิ่งมีรากหน่อยนะครับผม เพื่อจะเอาไปชำนะครับผมวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ